อ้าวจะเอาปลาอะไรอ่ะ
ลุงพ่อจะหาปลาให้กินอีกแล้ว
โรงงานของน้อง
อยากได้อะไรวันนี้ ปลาตลับเมตร
มันยังอยู่ไหมอ่ะมันยังมีไหม
เยอะด้วย มีเคาะด้วยแหมเป็นเทคนิค
ผมเห็นมันเมื่อเช้านี่บอนน่ะตัวใหญ่ๆบึ้มบึ้มเลยนะ นู่นน่ะ ปลาอะไรนู่นน่ะนู่นน่ะ พี่ตุ๊ก
ผมว่าน่าจะได้ปลา
ดูดิ
ตลับเมตรนะ
แล้วแต่ครับ ไป โอ้โห อันนี้เขาเรียกว่าหวานแหบาน 100% พี่ตุ๊กอยากลองไหม
อยากลองอยากลอง มา
น่าจะให้พี่ตุ๊กลองหวานเนี่ยนะ
เหยียบ
อ๋อช้างเหยียบปลาหมอช้างเหยียบ โอ้มันมาธรรมชาติเลยโอ้หมอช้างเหยียบ2หมอ3ไอ้หมอ4หมอ5หมอ6เอ้ยหมอ7หมอ8หมอ9หมอ 10ตลับเมตรโอ้โหทีเดียว
ตลับเมตร
ทีเดียวอยู่เลยครับ
นี่ไง
โอ้
เอาพี่ตุ๊กไป
ไปแล้วตลับเมตรไปแล้ว
จับกะ
โอ้กลับไปได้ เจ้ากลับเก่งมากเฮ้ยเก่งอ่ะ
อุ้ย โอ้โหทีเดียว
ตัวนี้ก็
ฮะตัวไหนตัวไหน
ตัวนั้น นั่นแหละ
เอาพี่พรเอาไปเถอะอ่ะเดี๋ยว
<laughs> ไม่กล้าจับอ่ะ
จับยังไงอ่ะเดี๋ยวมันตาย
จับหลวมๆ
จับเดี๋ยวมันตาย โอ้เขาลังมีไข่ใช่ไหมเร็วๆเดี๋ยวมันตายเดี๋ยวมันตาย
ไม่ตาย
เชื่อใจสอบไหม
อุ้ย
ปลาอะไรอะลุง
ปลาตะเพียนตายง่าย
ใจ
ปลาตะเพียนนะ
ปลาอะไรอ่ะ
ปลานางบ่
ธรรมชาติ <coughs> ขึ้นมาเลย
ที่ตาแหวงเรียกปลาควยลามเปล่าพ่อใหญ่แหวง โอ้ยเนี่ยเต็มแหเลยวะ เขาจะปล่อยแล้วเนี่ย
ไปเลยลุงเดี๋ยวตาย
เขา
ไปเลยลุงเดี๋ยวพ่อมา
ไปแล้วเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย ปล่อยแล้วปล่อยแล้ว
ปล่อยเอาลูกมัน
ท้องเงี้ย อ๋อท้องปล่อย
ปล่อยเอาลูกมันก่อน ว้ายกระแทกลงแล้ว <laughs> รอดนะ
ไอเนี่ยอยู่ปลายเนี่ยทำไงเอาออกไงเนี่ย
เดี๋ยว รีดออกเลย
โอ้อยู่ปลายแหเลยเนี่ย
รีดออกทางหัวไอ้
รีดออกทั้งหัว
เดี๋ยวเบิ่งกำพูเด้อบันเด้อ
ไม่ออกหรอกมันขาด ตามันใหญ่ไอ้ตัวปลามันใหญ่
ใหญ่กว่าแห
มันต้องเอาออกทางนู่นแหละ
ปลานิลปล่อยไหม
ฮะ
ปลานิลน้อยใช่ไหม ถ้าตัวน้อยก็ปล่อยเลย
ปลานิลก็มันได้ตัวเดียวไม่ใช่เหรออุ้ยไม่น้อยหรอกใหญ่เอาไปทำน้ำยาขนมจีน ครับ โอ้โหโอ้โหนู่นน่ะ
โอ้
เป็นไงไงแหวงโอ้ยเจ้าบ่มาเบิ่งเว้ย
ผู้จัดการใหญ่
ฮะ กดปลาบ่เป็นเนาะ
เนี่ย
โยงแหขึ้นเต
กองแหเอาเหยาะสิ
เล็กตัว
ชาติเดียวนะเนี่ยพ่อ
ปลา
ไม่ปล่อยไม่ปล่อย
โอ้
โอ้โอ้โอ้
ปลาสั่งเหยียบบ่เอาพ่อน
เอาบ่เอามันก็เต็มสาซื่อๆนี่ตัว
โอ้เอานั่นละ
ปลาช้างเหยียบก็อร่อยนะพ่อ
โยงแหขึ้นนะคะ
ทอดทำอะไรกินนะปลาช้างเหยียบเนี่ย
เอากระแจงสมละทอดก็
ใช่เขาเรียกปลาช้างเหยียบเพราะว่า
อันนี้จะพาหมาเหยียบ
อันนี้ไม่ใช่ช้างเหยียบเหยียบหมา ไอ้หมอม
หมอมเอ้ย
โดนเหยียบซะละแก่
ไม่เห็นนะหมอม
พันแข้งพันขาโอ้เจ็บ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 โอ้ใครเหยียบใครเหยียบ นู่นน่ะหน้าตาอย่างนั้นน่ะ
โอ้ขอโทษขอโทษ
โอ้มีคนเหยียบ
ขอโทษมีการไปฟ้องด้วยอ่ะ เขาขอโทษมาโอ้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 
งอนแล้ว
โอ้โอ้ขอโทษขอโทษขอโทษอ่ะ ขอโทษละ
ตามแล้วขอโทษแล้วตามแล้วเห็นไหม พอขอโทษแล้วตาม
ขอโทษนะไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยพี่ตุ๊กเละหมดแล้ว อุตส่าห์แต่งตัวมาอย่างดี
นี่คือเทคนิคการ
อ้าวเพราะพี่พรมันมีอีกตัวหนึ่งนั่นน่ะ
ปลาธรรมชาติอะล่ะ
นั่นน่ะปลาอะไรพ่อปลาคุรามป่ะ ปลาอย่างอ่ะ นั่นน่ะ
ปลาเขาอยู่
อุ้ยขึ้นย่นไก่เถอะที่ปลาตายสิ
กระแทกน้ำ
เอาไว้เราสิพ่อน
ปล่อยไหมอ่ะพี่พรหรือเอา
ปล่อยเถอะมันไข่ ให้เขาแพร่พันธุ์ก่อน
อู้ไข่เต็มท้องอ่ะ
พี่พรวางตรงไหนวะ
นู่นน่ะ
ตรงกลางบ่อเลย
ตรงบุ๊บบับบุ๊บบับนั่นน่ะ
ปล่อย3ตัวแล้วนะคะ ไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้ลอยขึ้นมานะ อ๋อลุงพรยืนยัน
อุ้ยพี่ตุ๊ก กาแฟทำไว้ให้แล้ว
โอ้ใส่น้ำ ดูวิธีการปลดนะคะ เอาไม่ได้เอาลงข้างล่างอะพอเอาลงข้างบนเลยใช่ไหมออกข้างบนเลย อ๋อถ้ามันสูงนี่เราต้องดันออกให้ได้อะ เดี๋ยวมาเห็น มองไม่เห็นเชือก โดนตามเดินตามเชือกแบบว่ารุนแรงมากโอ้ยอย่างสี่เลยบางหัน ตายตาย แม่สวัสดีค่ะ อ่ะ แม่แอบมากินข้าว กินกับหยังเนาะคุณยาย แกงฟักทองกับต้มไข่ มะรุมโอ้เรามีมะรุมด้วยเหรอคะ
ว้าคุณยาย
จ้า
กินข้าวแต่เช้าเลยเหรอเนี่ย
กินยามาแล้วก็ไม่กินข้าว
อาศัยจังหวะชุลมุนคนโน้นคนนี้กำลัง ทำ โน่นทำนี่กินข้าวเลย
จ้า
โอ้จ้า <laughs> กินกับฟักทองแกงฟักทองใส่หมูแต่ว่ากินแต่ฟักทองหมูไม่กิน นะครับ คุณยายทองนาค แกงฟักทองนี่ก็ใส่น้ำปลาร้าแม่ทองนาคนะฮะ น้ำปลาร้า
อร่อยมากเลย
อร่อยมากเลย อร่อยแล้วมีความสุขไหมล่ะคุณแม่
จ้า
ฮะ
มีความสุข
อันนี้แกงอะไรแกงมะรุม
อารมณ์
แป๊บเดียวเขามีหลายแกงเลยเว้ย แกงฟักทองแกงมะรุม
ฟักทองไข่อะ
ต้มไก่ เอ้ยต้มไข่อะไรนะ
ฟักทอง
ฟักทองที่พ่อแหวงเขาซื้อมาคราวนั้นไง
ซื้อหรือปลูก
เอ้ฟักทองปลูกของพ่อแหวงมั้ง ที่เราเก็บไว้3ลูกตอนนั้นอะ
เดี๋ยวอีกลูกหนึ่ง
เหลืออีก1ลูกอ่ะ
ลูกใหญ่
อ๋อไม่ใช่ซื้อครับเป็นฟักทองพ่อใหญ่แหวง เอาเนื้อก็ดีอยู่ได้ละเนาะ
โอ้ยเนี่ยเสียงเปี้ย
เออ
มันคัก
เนื้อมันเนาะโอ้ แม่ แสดงว่าพ่อใหญ่แหวงก็มีฝีมือเนาะ นะแม่ยายทองนาค
นะ
จ้ะ
ยังไม่ทันได้ปลูกอีกเลย
เออ โอ้นี่ใส่ผ้าถุงเมืองไอ้นี่เวสาลีด้วยนะนี่ผ้าถุงเวสาลี
จ้า
ไม่ใช่ใช่ไหมแม่
พี่ซื้อมา
ตัวใหม่ปะ
พี่ซื้อ สีแดงกับสีเขียวมา
นุ่งสีแดงทำบุญ
ใส่ทำบุญเหรอ
จ้า
แล้วก็สีเขียวเนี่ยก็นะลายสวยนะ ของชาวเมืองเวสาลีนะฮะหรือว่าปัจจุบันนี้ก็คือไผ่สาลีนั่นเองนะ
เป็นผ้าฝ้าย
อยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์
แล้วไฟจะนุ่งเบาๆ
มันเบาดีเนาะ
ใส่สบาย
ไม่เหนียวหนึบไหม
เฮ้ยอะไรน่ะ ไปเก็บอะไรมา
อืม
อ๋อจะมาแกง
โอ้ใส่แกงเขียวหวานนี่ขนาดเร็วๆ โอ้แกงลงหม้อปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อันนี้เป็นเขียวหวานไก่
แม่ไม่เอามารุมเหรอ
มีแล้วมีแล้ว
เขียวหวานไก่นะคะ เอาหางลงก่อนเหรอ มีปลาแม่ครัวเขาถามว่าได้ปลาอะไรบ้าง
มีปลาตลับเมตร อันนี้ปลาตลับเมตรตัวใหญ่มากเลยเพชร แล้วก็ปลานิลตัวใหญ่หนึ่งตัว ที่เหลือเป็นปลาหมอช้างเหยียบ
พี่กำภูดูวิธีขอดเกล็ดนะคะ
โอ้ เยี่ยม
ดูวิธีขอดเกล็ดจากลุงพรนะคะเขาใช้อะไรคะ
ช้อนครับ
ใช้ช้อน ลุงพรเชื่อไหมว่าพี่กำภูเขาขอดเกล็ดไม่เป็น มีคนบอกว่าเอ๊ะคอนเทนต์หรือเปล่าอาจารย์
ไม่เคยทำปลาเนาะ
ไม่เคยจริงอ่ะ
ไม่เคยอ่ะ มีแต่ ไปซื้อตลาดเนาะ
ไม่เคยเห็นเลยนะ
แล้วสมัยเด็กน้อยไปหาปลา วิธีการกินปลาของเราก็ไม่ ไปใส่เบ็ดใช่ไหม ใส่เบ็ดปั๊บ ล่างแล้วก็เอาไม้ไผ่คีบ ปิ้งโลดครับพี่น้อง
อ๋อบ่เอาเกล็ดออกสิ
ไม่
เอากินทั้งเกล็ด
เกล็ดยิ่งดีนะ
เอาคลุกเกลือใช่ไหม
เพราะว่า
เผาเลย
เพราะว่าถ้าเราเอาเกล็ดออกมันจะย่างปิ้งไม่อร่อยนะพี่พรเนาะ
ออกไม่ได้ครับถ้าปิ้ง
มันจะไหม้ไปถึงเนื้อ
เนื้อมันเละ
สมัยก่อนก็ทำเป็นแค่นั้นแหละปิ้งปลา ปิ้งปลาให้อะไรนะฉันอยากกินปิ้งไก่จะหามาให้แม่นปิ้งปลา
เธอกลับมาเอิ้นพ่อใหญ่ ฉันอยากกินปิ้งไก่เธอหามาให้แม่นปิ้งปลาซื้อมาให้แม่นปิ้งปลา เจ็บปวดร้าวต้องเป็นละผู้เฒ่าอกหัก เสียใจคักช้ำใจอยากอายหอดมา นั่งกอดไม่กระเทา จับเหงาคือไก่เป็นหา เป็นอย่างนอนองลาจังมาตัวพอโอ้อี หลงมาหักสาวสำน้อยเบื่อหลายนายสาวสำน้อยเขามาหลอกคอยให้ก็พี่แค้นเขียดลายไปแพ้เหลี่ยมลายนารี จงจำไว้ ถ้าหากพ่อใหญ่เป็นผีจะตามไปคิดบัญชีถ้าตายเป็นผีจะหลอก
มึงนะมึงมีปัญญาอย่างดอกเลิกก็กูน่ะพอเกินหา6 เดือนมึงก็มีผัวใหม่ ปาดโถ งามจังกูนี่จะมาหา6 เดือนยังเลิกมื้อนี้เอามื้ออื่น
อันนี้ชีวิตป้าเหรอ
บรรลุในเฟซ
อ๋อ
แต่แล้วแต่แล้วแต่แล้ว ความจริงก็ บรรยากาศอย่างนี้บางทีมันเคยมีสมัยเราเป็นเด็กเนาะเป็นเด็กน้อยอะครับ เป็นเด็กน้อยก็มีเรื่องคุย เรื่องอะไรที่พูดกันเนี่ย เป็นเรื่องตอนเป็นเด็กนะครับเป็นเรื่องตอนเป็นเด็ก ตอนนี้ มันก็ มักไม่ค่อยเกิดขึ้นเวลาพวกเราโตผ่านประสบการณ์ชีวิตมา เพราะว่า ชีวิตของคนพอเติบโตไปอายุมากขึ้นกระจัดกระจายไป แล้วก็ไปทำหน้าที่ของตัวเองเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน ครอบครัวที่เคยอยู่ด้วยกันตอนเป็นเด็กมันก็หายไปนะครับภาพพวกนั้นก็หายไปเรื่องพูดคุยเรื่องเล่ามันก็ไม่กลับมาอีกเลยจนกระทั่งแต่ละคนก็จากกันไป มันมักจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เลยบางที ความสุขที่ คนที่ผ่านประสบการณ์นู่นนี่นั่นแล้วและยังได้อยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นความสุขอีกชนิดหนึ่งนะผมว่านะผมไม่รู้คนอื่นคิดยังไงนะ แต่ผมรู้สึก มีความสุขที่ได้ยินเขาคุยกันนะครับ เขาคุยนู่นคุยนี่กันมีแซวกันบ้างอะไรกันบ้าง มีเรื่องมา แลกเปลี่ยนกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเห็นตรงกันบ้างไม่เห็นตรงกันบ้างอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์มันมีมาตั้งแต่สมัย บรรพกาล อาดัมกับอีวานะครับอะไรประมาณนั้นแหละ มันก็ไม่เคยเห็นตรงกัน 100% หรอกทุกเรื่อง แต่การยอมรับกันเนี่ยมันทำให้สังคมหรือว่าความเป็นครอบครัวหรือว่าชุมชนนะ มันอยู่ร่วมกันได้นะครับเหมือนที่ผมเคยเล่าเรื่อง เปรตเจ้าระเบียบนั่นแหละครับ มันป่วยการที่จะไปทำให้ทุกคนเนี่ย คิดเหมือนกัน มีความสามารถเท่าๆกันมองทุกอย่างเหมือนกันหมดมันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแต่ เพียงอย่างเดียวที่ควรมีก็คือว่า ยอมรับในศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของแต่ละคนเหมือนกัน นะครับแล้วมันก็จะอยู่ร่วมกันได้ อย่างมีความสุขตามสมควรตามอัตภาพ นี่คือความเป็นครอบครัว นะครับ ความเป็นครอบครัวแต่ความเป็นครอบครัวมันจะเกิดขึ้นจาก ความที่เราเป็นคนมีเมตตาและคิดจะให้นะครับ ไม่ใช่คิดจะเอาซะก่อนนะครับ เพราะยิ่งคิดจะเอามันยิ่ง เข้ากันไม่ได้ แล้วคนเราเนี่ยถ้าเราคิดอยากจะได้มากเรายิ่งไม่ได้นะครับ แต่ถ้าเราคิดจะให้ เราก็จะได้เหตุเพราะอะไรรู้ไหม ใจเราอะเราคิดจะให้ พอได้มานิดนึงเรามีความรู้สึกความสุขเกิดขึ้นทันทีนะเพราะว่าเฮ้ย มันไม่เคยได้เราเคยให้เพราะฉะนั้นได้มานิดนึงเราก็มีความรู้สึกว่านี่คือได้ความสุขมันเกิดแต่คนที่ได้อยู่เป็นประจำ ได้มาก้อนเท่านี้ ก็เฉยๆ ไม่ทำให้เกิดความสุขละเพราะกูได้จนชิน ได้จนเป็นนิสัย จนไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่ได้มาว่าอุ้ยกว่าจะได้แต่ละอย่างมาเนี่ย มัน มันเหนื่อยยากนะครับเพราะฉะนั้นจิตคิดจะให้นะครับและความเมตตาเนี่ยมันทำให้ ความสุขเกิดไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ตามความสุขเกิดที่นั่นในกลุ่มเพื่อนในกลุ่มครอบครัวในกลุ่มชุมชนอะไรพวกนี้มันเกิดจริงๆความรู้สึกของผมเป็นแบบนี้นะครับคนอื่นอาจจะ คิดยังไงก็สุดแท้แต่ก็เห็นต่างกันได้สบายๆนะครับ
หลานสาวคนสวยมา
เฮ้ยเดี๋ยวใครมาขโมย
ผิวเขาสวยเหมือนแม่เลย
มะขามฉัน ฮะ หน้าตาไม่คุ้นเท่าไหร่
หน้าตาไม่คุ้นอะไรเดินเข้าไปในครัวไปคุ้นเลย เหมือนมาก
นี่
เหมือนแม่ที่สุดแล้ว
ควาย
น้องควาย
หลานฝ้าย
ตกลงชื่ออะไรควายเหรอ
หลานฝ้ายหลานฝ้าย
ออกเสียงให้ถูก
คนเนี้ยไม่ค่อยมาเท่าไหร่คนเนี้ย
เพราะว่าอะไรคะติดเลี้ยงหมา
เพราะว่าอะไรคะ
ติดเลี้ยงหมา
ก็ไม่รู้ติดอะไรอ่ะไม่ค่อยมาเนี่ยคนเนี้ย
ได้ข่าวว่าติดเลี้ยงหมาเหรอ
ติดหมา
อ๋อ ไหนหันมาดูหน้าสวยๆสิอ๋อ
แต่ได้ข่าวมานะ
เหมือน
ได้ข่าวว่า พอเรามีเรือนรับรองตรงนั้นเสร็จอ่ะ เหมือนครับเขาจะมาส่งรอยยิ้มอ่ะ เขาจะมาส่งรอยยิ้มอยู่ที่นี่
ได้ข่าวว่าน้องฝ้ายเนี่ยชงน้ำอร่อยมาก
โอ้ อันดับหนึ่งของโลก
ไม่ว่าจะเป็นชากาแฟน้ำเขียวน้ำแดง
นี่ถ้าอยากดื่มน้ำแบบอร่อยอร่อย
อุ้ยเอาจริงๆนะคุณกำภูนี่มีทรัพยากรมนุษย์ครบหมดเลยนะเนี่ย
นี่คนนี้ ใช่ ใช่นี่
มีบุคลากรครบหมดเลยนะ
ไง
มีทั้งช่างมีแม่ครัวแล้วก็อันนี้บาร์เทนเดอร์ใช่ไหมคะ
อัน นี้บาร์เทนเดอร์
เฮ้ยเปิดร้านได้เลยนะเนี่ย
แผนกขนมมีอีกนะ
ใครอ่ะ
ไอ้ขุนไง
ขุนโอ้มันเรียนอยู่อะดิ
แผนกขนมอันนั้นแผนกขนม
แต่ก็จบมาก็คือเป็นชิ้นเป็นอันเลยนะ
ใช่ โอเคโอเคป่ะ
ดิว
โอเค
ดิว เห็นไหมวันนี้เราดิวได้หนึ่งนะคะ
เห็นป่ะเห็นป่ะ ตอนนี้กำลังเร่งสร้างเร่งทำอยู่นะฮะเร่งทำให้เสร็จ
ตอนนี้ยังเห็นแต่เหล็กอยู่นะคะชิโดชิเด
จะเอาไปใส่อะไรลูกเนี่ยจะเอาไปใส่อะไร
ไก่ต้มไก่ใส่ใบมะขาม
หุยต้มไก่ใส่ใบมะขาม
หลายปีที่จากบ้านมาดิ้นรนค้นหาความฝันในเมืองใหญ่ หนักเอาเบาสู้รำไปคงถึงจุดหมายปลายทางสักวัน พ่อแม่ชราเฝ้าคอยตั้งตาให้ลูกกลับบ้าน ล้มเหลวหรือถึงฝั่งฝันยังอ้าแขนรอลูกพ่อเสมอ ภาพความลำบากยากไรยังจำฝังใจไม่มีวันลืมเลือนคอยปลอบใจจำย้ำเตือนจะกี่ปีเดือนไม่คิดทอดใจ จนฟ้าเปิดทางเห็นแสงสว่างส่องมาไกลๆกอดฝันวันถึงเส้นชัยหอบกลับคืนไป ให้คนที่บ้าน กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าวที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจแน่นหนักคือตอบแทนคุณบิดรมารดา ชีวิตน้อยๆของข้าไม่ปรารถนา ไปมากกว่านี้ กินข้าวรวมพาพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวอีกครั้ง แววตาเต็มด้วยความหวังรอยยิ้มเฮฮาประสาบ้าน พื้นดินแห่งนี้แม่ธรณีคุ้มครองป้องกัน อวยพรให้ลูกให้หลานเหนียวแน่นผูกพันดังปั้นข้าวเหนียว
นับตั้งแต่วันนี้ไป ขอมอบหัวใจไว้ที่บ้านนาเรา ดูแลพ่อแม่แก่เฒ่าทดแทนคำข้าว ที่เลี้ยงเรามา ตั้งใจ